มันเป็นปลานิลล้วน
สวัสดีครับพี่น้องผม รักอีสานใต้ครับ วันนี้พามา เทสปลาครับผม บัตร800ครับ รับ60คนครับผม บ่ออยู่ประมาณ2ไร่ครับ
เช้าประกาศ53ไง
เป็นบ่อยาวครับผม บรรยากาศรอบๆบ่อครับ เป็นบ่อฟิชชิ่งเก่าครับผม บ่อเพชรเลิศ ฟิชชิ่งครับ แดงแดงแดง โอ้ หมาเยอะครับผม
ไอ้ซอยตามีหัวอาหารมาโยนสักโมงสองชั่วโมงยกแหงขึ้นหรอก ก็ใส่หัวอาหารโยนเลยแล้วพวกมันอ่ะ
บรรยากาศรอบๆบ่อครับ โอ้ปลาขึ้นใหญ่ครับผม โอ้หวานไม่แตกเด้อไม่แตกอายเขาเลย เทส เอา บ่อเพชรเลิศฟิชชิ่งครับผม พิกัดบ้านโคกหัวช้างครับ ตำบลอีสาน
เต็มแหเลย
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
เฮ้ยเต็มแหเลย
อะไรเต็มเห
ไป
ไอ้เหี้ย
มาดูไทยดู ดูแหดูสายสไล ดูแหดูที่ไทย เออเต็มแหเลยวะ
โอ้เฮแล้วเม็ดเต็มเลย
เออเต็มแหเลยครับ โอ้ย โอ้ยโอ้
บัตร800ใช่ไหม
800
บัตร800ครับผมเอากี่คน
60
เอา60คนครับผม
อีดูอุ้ย นี่แหมันขาดเยอะแหไม่ขาดเยอะนี่อาจจะลังการโอ้โหปลานิลโอ้โหครับ
เออวะ
ดูเลยครับปลานิลครับ
โอ้ น่ารุ่นดิโบนี่ ดูครับผม ไซส์สวยๆแล้วครับ โอ้มองไปขาวเต็มเหเลย
จับหน่อยครับโอ้ยติด
จับยังไงอู้ไม่มีที่จับ
ติดเอา มีสองเครื่องเลยนะ จับนี่ให้หน่อยดิ ติดเต็มเลยติดหินปลาก็เต็มเลย
ติดหินหรือติดไม้ติด
ไม้หิน ปลาเต็มไหมเนี่ย
ฮะ เออ
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นด้วยเนาะ
ไปฝั่งนู้นบ้าง
ให้มันโอ้โห อลังการ
อะไรอลังการ
อลังการงานสร้างเลยครับ
หิน
ผมจะหอบปลาขึ้น
โอ้โหใช่เลย
โอ้ย ประมาณ30 โล
สี
พูดเป็นเล่น
เอาจริง
ดูขยับเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อครับดู
โอ้ยโอ้ตะเพียนไซใหญ่
ดูนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
ดูครับตะเพียนใส่โลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ปนินก็งามด้วยครับ
เดี๋ยว โอ้
โอ้ตะเพียนไซโลบัวผม
จองเพิ่มอีกหนึ่งที่ไว้
มีแต่ไซงามๆเลยครับผม
เบิ้งนะครับเบิ้งนะครับเด้อ
เดี๋ยวเจอโขดให้โค้งหินพอดีเลย
เซียนไหห้ามพลาดครับบ่อนี้ครับ
ของแท้ของแท้อุ้ยตะเพียนตัวนั้นใหญ่จัง
เพียนใหญ่
อ๋อก็ใช่สิ โอ้บวกโลบวกด้วยครับนี่
นี่ถ้าไม่คาหินหน่อยเดียวนี่นะ เอาขึ้นไม่ได้หรอก
ไม่มีหัวหันด้วยครับเด้อพี่น้องบ่มีหัวหัน
โอ้ตะเพียนไซส์สองครับผม
ไม่ได้หว่านหัวอาหารนะครับ
ด้วยครับเด้อ เทสสดๆครับเทสสด
อ๋อ
เทสสดๆเลยครับ
ๆมาขึ้นมาเอาเนี่ยผม
อ๋อ
จับโทรศัพท์อยู่
ดูเลยครับผมจะยกขึ้นไป
ผมจับโทรศัพท์อยู่อย่ายกไม่ต้องยกปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่ จะยกขึ้นไปอย่างนี้เลย นี่ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งเอาเลยครับโอ้
ตกไปขึ้นเลยครับ
ดูเอาครับผม
ถือแหน้ำก็จับโทรศัพท์น้ำเอ้ย
โอ้เพียนครับผม
โอ้มาดูเลยครับดิ
พอ
โอ้แหขาดหมดแล้ววะ
วางลง
อลังการครับ
โอ้โหตะเพียนตัวนี้
นี่ครับ
ดูครับผม เซียนไหพลาดไม่ได้ครับผม
ดูเลยครับ
โอ้ยถ้าใครไม่มาบ่อนี้ก็ละบาทไปเลิกบานไปเลย
นะครับ
ของแท้ครับของแท้ครับดูตะเพียนดูเลยครับเด้อไส้โลบวกครับไส้โลบวกนะครับ
โอ้
ปลานิลครับ 3 ตัว2ตัว2ตัวโลกัว3ตัว4ตัวมันหลายรุ่นนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ยอดครับผม
เบิ่งเอานะครับเด้อเนี่ยตามเนี่ยนี่ครับคนเทศครับ
เพียนครับผม
หล่อกับเพื่อนเลยคนเทศหล่อเพื่อนเลย
สุดยอดสุดยอด
เพียนไซส์2ครับผม
ดูครับดูนะครับเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ก็ ไซส์2ตัวโลครับ3ตัวโล
เนาะ
อลังการงานสร้างเลยครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งแป๊บจะลง
จากภาพนี้ครับ
มันจะลงไปได้มันลงไม่ได้ ขอชัดหน่อยโอ้โหอลังการงานสร้างเลย
นี่ครับปลาตะเพียนครับภู
นิดหน่อยโอเค
โอ้ยใหญ่แท้
เดี๋ยวขยายนิดนึง
เดี๋ยวจะเทศเสร็จก่อนค่อยไปกด ถ่ายห้อยเบ้นเห็นนี่รักเลย
เว้นเลยเว้น
ไอตอนชุดที่แล้วนาวแหเดียวมันทดครึ่งวันมันพอแล้วอ่ะ ชุดนั้นปลาสวายเยอะเนาะ
เหเดียวประมาณ20-30 โลเลยครับผม
ประมาณนี้แหละ
โอ้
ใครไม่มากัน
ตายง่ายนะไอ้ปลาตะเพียนปลาเอาไปกินเนอะ
ใครไม่มากันไอ้นั่นไปเผาแหทิ้งไป
อะไรปลาตะเพียนน่ะปล่อยตายเลยแหละเอากินเองไปปลาอย่าปล่อยตาย
ไม่ตายหรอก
นี่ตายเชื่อผมปลาเอาไป
มาเดี๋ยวผมเอาไป
ตายลอยแน่เลยแหละ
ใส่ปลาครับผม
แหแล้วมันทอดแล้วมันเคยจะรุดไหม
โอ้ไซส์2ตัวโลครับ
เดี๋ยวผมจะไปเทศฝั่งนู้นผมจะสัก2ตัว เอาไปต้มเย็นนี้
ดูครับผม งามๆครับ
ทำไมก็จะวัดดีได้ดำน้ำแต่เคยเจอแหด้วยแหละโบนี่
นี่ถ้าหนหลังมาวางไม่ถูกเลยนะ ผมเคย
ครับ
เทสติดพอหนที่สองมาปุ๊บคนเดินมานี่ไปเลย วิ่งเลย
สุดจริงครับผมโบนี้
ปล่อยอย่างละมือตัวมือตัวตั้งแต่ปีที่แล้วปีเดียวใหญ่เหมือนกันเนาะ
บัตร800 บาทครับผม
มันอยู่กับดินเหมือนกัน
บ่อ2ไร่ครับ รับ60คนครับผม รีบโทรมาจองดูนะครับผมเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ โอเคครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม
เดี๋ยว test อีกทีนึง
อีกทีหนึ่งนี่
เดี๋ยวฝั่งนู้นทีนึงเดี๋ยวเขาจะว่าอะไร test ฝั่งเดียวอย่า
โอเค
test ฝั่งเดียวโดนขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็ว่าหวานอาหารอีก
โอเคครับผม เดี๋ยวเราเทสอีกทีหนึ่งครับผม
เราไม่ได้หวานเนาะเราพูดตรงเราไม่ได้หวานใครว่าว่าไปละ
ไม่ไอ้คนไอ้นี่ดิ ไอ้คนมันดูเหรอมันไม่คิดอย่างเรานะ
ใช่ แล้ว
ไม่ได้หวานอาหารเลยครับผม
มันจะหวานเยอะขนาดนี้ติดขนาดนี้อาหารแน่นอนมันก็จะคิดเหรอ
สุ่มหวานเลยครับอาหารไม่ได้หวานเลยครับผม
ของนั่งยืนอยู่นี่หวานได้ยังไง
เออ
ถ้าหวานก็บอกว่าหวานอะไรคุณไม่ได้หวานไม่ได้หวานหา
ธรรมดาเลยนะ
ข้างได้ที่เอา
ตัวเดียวมันตัวเดียว
ปลานี่เราไม่เคยปลา
ผมมาจองได้ครับผม
ได้ยังปล่อยเลย
บ่อ2 ไร่ครับ
ปลาชนขึ้นมานะโยนปล่อยขึ้นหมด <laughs> กล้ากิน
รับประกันปลาเยอะจริงๆนะครับผม
เอาดูเด้อครับเด้อดูตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงให้วันนี้นะครับ
เอาเบอร์โทรติดต่อโทรหาใครได้
เบอร์โทรเอาของผมก็ได้
ก็ลงเบอร์พ่อไหมวะ
มาบอกมาสดๆเลยครับผม
สดๆเอายัง
ครับ
เอาสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ครับทีมงานอีสานหว่านปลาเอาเบอร์ติดต่อด้วยครับเด้อ 0800173107
โอเคครับผม
นี่ครับทีมงานอีสานหว่านปลามาช่วยกันได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ
บัตรครับผมบัตรเท่าไหรครับ
บัตร800 บาทครับ
รับกี่คนครับผม
จะรับอยู่ประมาณ60 คนครับ 60 คน 60 คนครับผมประมาณ60
โอเคครับผม
คน
นี่คนจัดเนาะ
ครับ นี่ครับทางทีมงาน
นี่ครับผม
ถ้ารู้เบอร์
ทีมงานครับ
เจ้าของบ่อ
พ่ออยู่ก็จดลงไปเด้อ
ครับเดี๋ยวผมเอาลง
ลงไป
เอาละแค่นี้แหละ
โอเคครับผม
เ
เจอกันวันลงจริงครับ
จะลงวันที่อะไรก็เดี๋ยว
เอา
จะซื้อคืนถูกไม่เห็นถูกเลยมัน
เอาลุงเดี๋ยวผมมาจับ1,000 ก่อนเนาะผมมาจับ1,000ก่อนเดี๋ยววันลง
ครับผม มัดจำครับ
จำร้อยเดียวอะ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันโอ้ยเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใจเย็นใจเย็น
มัดจำโบแล้วครับผม
ครับผมจำก่อนมีกี่วันลุงมีกี่วัน
อย่านานอย่านานเพราะว่า
ไม่กี่วัน
ไม่เกิน24นะ
ประมาณ24 25 ประมาณนี้ยังซ่า
วันนี้เท่าไหร่แล้ว 18
18